ตอนนี้นะครับอยู่บริเวณ จุดตัดทางรถไฟนะครับ กับเครื่องกั้นอัตโนมัตินะครับ ที่ ป้ายหยุดรถทรงพลนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขบวนสินค้านะครับ ขบวนที่สอง เจ็ดสองห้านะครับ หัวตะเข้บางซื่อโกสินารายณ์ ท่าเรือน้อย ท่าม่วงนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยอะตอม สี่หนึ่งสามเก้า นะครับ ไปแล้วนะครับ ขบวนสินค้านะครับ เจ็ดสองห้า นะครับ อะตอม สี่หนึ่งสามเก้า นะครับ ทำขบวนนะครับ